สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับช่างต้อมบาดาลนะคะ วันนี้เรามาใส่ปั๊มให้ลูกค้านะคะ เราประดิษฐ์แพ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรเนี่ยลำรางคลองหรืออะไร สักอย่าง แต่มีน้ำนะคะ ตรงไหนมีน้ำ ตรงนั้นก็ใส่ปั๊มดูดน้ำได้ เดี๋ยวเราจะทดสอบกันนะคะ อันเราใส่เป็นปั๊ม ดี ซี นะคะ ปั๊ม ดี ซี มอเตอร์ ดี ซี นะคะ ดี ซี เอ ซี ดี ซี ใช้ไฟก็ได้ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ก็ได้ ใช้ไฟ ใช้ไฟสามสิบเอ็ด สามร้อยแปดสิบ นะคะ น้ำออกแล้วนะคะ อันนี้ปากบ่อนะ จะตกแล้วดูสิ สูบจากคลอง ใช้ปั๊มตัวเก่า ปั๊มไม่เสีย พันเก้าร้อย สุดยอด ช่างต้อมบาดาลนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามผลงานนะคะ สวัสดีค่ะ